เอานะครับทุกคนอยู่ผมกรจากช่อง Empty World วันนี้เรากลับมาแล้ว ซีรีส์ที่หายไปเกือบกี่ปีนะ เกือบเดือนนะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้แทบไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่า คือไม่มีใครแบบ ว่างเลยไง ไม่มีใครว่างเล่นด้วยเลย ผมก็เลยแบบ ก็ไม่มีคนทำคลิปด้วยก็ ว่างมากก็เลยมาอัดคลิปนี้ ตัวไหนนะ ตัวที่เท่ชอบเล่นอ่ะ นี่ไงนี่ไง <laughs> มังไง มัง วูเยอเดี๋ยวมังคนนี้แหละจะตบหัวแกเอง เออจริงด้วย ไอ้คลิป ไม่เกียบ มันมีคลิปหนึ่งที่ผมไม่ได้อัดฟุตเทจเอาไว้อะ เป็นแบบเป็นช่วงที่ผมเล่นกับ พวกพี่ๆของผมอะแล้วกูตบเป็นดันเต้เลย คือไม่ให้เหยียบพื้นเลย เฮ้ย เฮ้ย มังเฮ้ยจีหอย จีหอยเฮ้ย ลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  วังเยี่ยเยี่ยเยี่ย ไม่ได้เล่นนาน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  ไม่ได้เล่นนานฝีมือกระจอกลงฝีมือกระจอกลงฝีมือกระจอกลง อุ้ยเฮียสัตว์เกิด กระโดดลงไม่ทัน อุเรออุเรออุเรอ อุเรออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อะไร โอร่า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 ไอ้สัตว์ เฮ้ยโอร่าโอร่า double kill triple อะไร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 เฮ้ยไอ้สัตว์ มาดิมาดิ มาดิเอา มาดิ สัตว์เอ้ย ลบ ลบ ไอ้เหี้ยนี่ รับ พุชลบ ลบ มาดิมาดิมาดิ ที่แคบกูชอบ เฮ้ย โดน ไอ้สัตว์เอ้ย มันไม่ดิ โอ้ กูปิว Power get the power ไอ้เหี้ยนี่ เล่นแต่แบบนี้ใช่ไหม ลงมาแน่ ลงไป ช็อตกำลังภายในช็อตกำลังภายในเฮ้ยช็อตกำลังภายใน ไม่ ช็อตกำลังภายใน ช็อตกำลังภาย ไอ้แต่ทำ damage ได้กลางๆนะเนี่ยทำ damage ได้เป็นที่2แต่กูได้ที่1เพราะกูหลบไปเก่ง อาตมามาแล้ว ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนใช่ไหมแต่เดี๋ยวกูจะตบกระเด็นเลยเหี้ย
Three, two,
One go bro มันจะ ขอบใจสำหรับอาวุธตอนนี้ มาดิ เอาไอ้เหี้ยนี่เล่นชาร์จไอ้เหี้ยนี่เล่นชาร์จ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ดิไอ้สัตว์ไม่ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นแต่กู มึงเอาแต่กูเนอะเอาแต่กูใช่ไหม เฮ้ยกำลัง ไอ้สัตว์กำลังท่ากำลังภายในแม่งไม่เห็นได้ผลเลย ไอ้เหี้ยนี่ มันไม่ดิสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่โดน ปล่อยทางโน้น หลบได้ ไอ้สัตว์แม่งรู้ ไอ้เหี้ยนี่เสือกรู้ไอ้เหี้ยนี่เสือกรู้ เอามาดิ ไอ้ วิววิวเหี้ยผมบังตาผมบังตา ก็ลบ เอามาดิ จังหวะนี่แหละ เปิดช่องโหว่เปิดช่องโหว่ไอ้สัส ลงมา ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่ เล็งกูเหรอเล็งกูเหรอ ไอ้สัตว์ลบ กำลังภายใน เอา มาบนอากาศมาโอ้บนอากาศมา โอ้ยเหี้ยซัดไปกูเต็มๆเลย ไอ้สัตว์มึงมานี่ดิกูจะต่อยมึงตายอยู่เปล่าเลยแหละไอ้สัตว์ รับ จีไหมเฮ้ย มัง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  ไอ้สัตว์ มัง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  อุ้ยอุ้ย ซัดหัวแม่ง ไปสอง ไอ้เหี้ยนี่ อะไร อะไรมึง ปัน
Player 3 wins.
ไอ้เหี้ยทำ damage 800 GG ครับผม นี่แค่เล่นๆนะเนี่ยยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ย สนุกจัง ได้รังแกคนอ่อนแอกว่า แค่ดูจากฝีมือก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากอ่ะมันแค่ใช้ท่าเป็นอย่างเดียวอะ
3, 2, 1, brawl!
มาดิ โอ้โอ้ คนจริงเขาเล่นกันแบบนี้ ไอ้สัตว์ไปไหน ใช่ ระยะมันไกลระยะไอ้ท่าพวกนี้มันไกล แต่ถ้าเกิดหลบได้อะมันก็ไม่มีอะไรยาก หลบ มันนี่ดิ ทางนู้น เอาไอ้สัตว์เอากูกระเด็นเฉย เฮ้ยน้อยหนา รับ น้อยหนารับ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงกลับมาไม่อยู่นี้ สมาธิเอาลบ <laughs> ตบหน้า สมาธิ สมาธิไอ้สัส อะไร อะไร โอ้ยเฮียไอ้สัสไอ้สัสไอ้แดกคูล่าแม่งเล่นแต่ท่าเดียว ไอ้แดกคูหลาไอ้แดกคูหลามันไม่อยู่นี่เลยนะไอ้แดกคูหลา ไอ้เฮียนี่แย่งแต้มกูไอ้เฮียนี่แย่งแต้มตัวกู กลับมานี่ กลับมานี่ โอ้หลบหลบรอ รอ จังหวะนี่แหละ โอ้โอ้โอ้รอ รอจังหวะอุ้ยเหี้ยแบบผิดจังหวะ รอ หลบ เก็บอาวุธ ตั้งสมาธิ แล้วรอ จากนั้น สวนแม่ง ตั้งสมาธิ รอให้เวลาหมดเว้ยเกือบไปว่ายิน รอให้เวลาหมด สวนแม่ง มาดิ มาดิไอ้สัตว์ <laughs> มาดิไอ้เหี้ยไม่สู้เอาไม่สู้เอาไม่มา เอามึงไม่นัวกูเอา กูก็วีนสิครับงานนี้
Player 2 wins.
กูก็วีนเสียแบบ ไม่สู้อ่ะแม่งไม่มาโคตรน่าเสียดายเลย ว้ายโดน จังหวะเมื่อกี้คือ กูกดหลบได้นะแต่ กูลืม
Three, 2, 1.
เรแมนสวัสดี รอ เรแมนเล่นเป็นครับผมรอครับผมรออาวุธมา เรแมนเล่น เชียนี่เชียนี่มึงหาเรื่องกูก่อนนะ วันนี้ดิ หลบอะไร เอาเล่นเป็นเอาเล่นเป็นไอหมอนี่เล่นเป็น ไอ้เหี้ยนี่เล่น มึงเล่นเป็นนะ หลบ เล่นเป็นแล้วไง เล่นเป็นแล้วไง โอ้รอบนี้เจอคนเล่นเป็นว่ะเย็ดเจ๋ง โชคดี ลงไปคู่เลยนะมึง แค่ต้องตั้งสมาธิ เฮ้ยโดนถีบ ลงไป บอกว่าอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไร เฮ้ยกูหลบได้ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเก่งไอ้เหี้ยนี่ไม่เก่ง ต้องเล่นคนใช้ธนูก่อนไอ้สัตว์ธนูมันโกง ธนูมันโกงถ้าเกิดเล่นเป็นน่ะ เชี่ย วงไป sudden death กันก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับแต้ม ไม่ดิ ลบ กำลังภายในเอาไอ้เหี้ยนี่รู้ไอ้เหี้ยนี่รู้ โอ้โอ้โอ้เล่นเป็น อุ้ยอุ้ยสไปเก่งไอ้หมอนี่สไปเก่ง ไอ้นี่สไปเก่งต้องเก็บมันก่อน ไอ้พวกสไปเก่งมันเกินไป ไป อาวุธ โอ้สไปเก่งนักใช่ไหมมึง I believe I can fly <laughs> ไอ้เหี้ย achievement unlock เลย ไอ้สัตว์กูฉันเชื่อว่าฉันบินได้ มันจะมีเรื่องกับกูเลยสิ ลบอะไรอะไรอะไร เอาไม่โดนนะไม่โดน เอาโดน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 อะไรอะไรอะไรเฮ้ยหลบทันครับผมวิหลบทัน <laughs> 4 3 2 1 sudden death กัน3คน พวกมึงสู้กันเลยนะ ขอให้โชคดี ไม่มึง อย่ามาทงกู เอามาเอามันมา เอาไปละก่อน ไม่โดน เอาจะล่วงจะล่วงจะล่วง เฮ้ยเสร็จกู เขาเรียกว่าวิธีการโจมตี แบบที่ว่าไม่ศัตรูเจอตัว โอ้โหรอบนี้คือเราเล่นกัน 3 รอบแล้วรอบนี้เป็นเรื่องรอบที่เหงื่อตกมากๆเพราะว่ามีคนเล่นแบบพวก pro player 1 คนเลยคือไอคนนี้เลย เล่นตัว ยาโตะ โคตรโหด โอเคต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้บอกเลยเหี้ยโคตรโหดเลยอะ คือมันเป็นเพียงคนมันคือตัวเดียวเลยเว้ย คือกูรู้สึกว่า ไม่ได้เจอแบบนี้มานาน คือกูเคยเจอแบบนี้คือผมเคยเจอแบบนี้ นี่ไอคนเล่น ตัวเนี้ย คือผมเคยเจอคนเล่นแบบเนี้ย ไม่กี่คนเลยเว้ยคนที่คุณนี่หยิบตัวเนี้ยมาเล่นน่ะ ที่เขาไม่เห็นค่าของตัวเนี้ยมาเล่น คือไม่กี่คนเลยเว้ยพวกเล่นสายธนูเนี่ยมันเล่นยากก็จริงอ่ะเพราะว่าคุณต้องเล่นเป็นอ่ะคุณต้องเล่นเป็นจริงๆอ่ะไม่งั้นน่ะ มันจะเล่นไม่ได้เลยเว้ยคือจริงๆแล้วสายธนูเนี่ยมัน สมควรเล่นกลางอากาศนะเพราะว่า เวลาธนูยิงกลางเวลาธนูตีกลางอากาศมันจะยิงศัตรูออกไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผมนะ คือผมชอบเล่นตัวธนูอยู่แล้วแต่ผมลืมซื้อตัวธนูมาผมซื้อพระก่อน แล้วมันรู้สึกว่ามันมากเว้ยตอนเล่นธนูครั้งแรกอะโคตรมันเลยเว้ย เล่นไม่เป็นคือเหี้ยเลยนะคือเล่นธนูแทบไม่ได้เลยนะ คือเล่นธนูแทบไม่ได้เลยอะตอนที่เล่นช่วงแรกอะเล่นธนูไม่ได้ แต่พอช่วงที่ผมเล่นธนูเป็นเท่านั้นแหละ โคตรสุดยอดเลย เวลาก็น่าจะสมควรแล้ว นี่ก็18 นาทีแล้ว งั้น ผมต้องพูดประโยคเด็ดกัน ไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดอนาคตมันยังมีอยู่นะ Adios.